เจ้าต่างหาก ที่กำลังจะมีปัญหาว่าที่มหาราณี หลังจากฟังแผนต่อไปของข้า
ท่านวางแผนของท่านไปเถิด แต่ข้าจะแปลเปลี่ยนมันเป็นชัยชนะ
คงเป็นเรื่องยากเมื่อไปถึงตอนนั้น เพราะยังมีอีกสองหัวจักรที่จะมาถึงจันสี มันถูกส่งมาจากมัทรา ผู้มีอิทธิพลในอาคอตช่วยส่งมันมาให้เรา คิดอะไรอยู่สาวน้อย
ข้าคิดเรื่อง ทางรถไฟ และแผนชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
เจ้าไม่ต้องคิดมากหรอก เพราะข้าได้เชิญท่านข้าหลวงใหญ่ มาทำพิธีเปิด เพียง รอไปอีกยี่สิบวัน อีกยี่สิบวันจะใช้การได้ หากเจ้าต้องการจะหยุด เจ้าต้องสร้างกองกำลังที่มีกำลังมหาศาล
หมายถึง อะไรที่มันมากเกินไป ล้วนนำมาซึ่งหายนะ และความมั่นใจที่มากเกินไป จะเป็นเหตุแห่งความพินาศของท่าน ผู้กองรอส
อ๋องั้นเหรอ เจ้ากล้าพูดถึงความพินาศ ขณะที่ข้า จะมอบของขวัญให้เจ้ากับมหาราช ด้วยการเชิญพวกเจ้าไปเป็นแขก เพื่อจะทำให้เจ้าได้เห็นว่า สัตว์ที่เจ้าปกป้องนักหนากำลังจะไปเมืองจีน ด้วยขบวนรถไฟของเรา
ท่านสนใจที่จะให้ของขวัญพวกเรามากใช่ไหม ฟังให้ดี ไม่ว่าจะสร้างทางรถไฟหรือไม่ แต่ข้ามณีกนิกา จะต้องเป็นราณีแห่งเมืองจันสีแน่นอน ในฐานะมหาราณีแห่งจันสี ข้าก็สมควรจะได้รับของขวัญ ที่ท่านจะไม่มีวันลืม จนลมหายใจสุดท้ายของท่าน ผู้กองรอส